เช่นกัน ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ ล่วงลับลง ทิวเขานะครับเนาะบนยอดเขานะครับพยายามให้เห็นนะครับ สีจางๆก็คือพระอาทิตย์นะครับ จะล่วงลง จะลับสู่ขอบสายตาไปนะครับเนาะนี่นะครับ จะมองไม่เห็นอีกต่อไปสักพักหนึ่งเขาจะแสงก็จะเจือนจางลงไปนะ ความมืดก็จะเข้ามาแทน ครับนี่บรรยากาศเนาะ ที่ไหนก็คงจะไม่สวยเท่า กกอกแล้วนะครับถ้าแหล่งธรรมชาติจริงๆเนาะ เพราะว่า ยังไม่มีการ เสริมแต่งใดๆทั้งสิ้น นี่ ถ้าเป็นหน้า นานะครับเนาะหน้านาก็จะ ให้เห็นว่า เขียวขจีทีเดียว หน้านาเนาะ แต่พอมาถึงตรงนี้นะครับหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่า มันจะแห้งแล้งสักนิดนึงเพราะว่ามันจะมีแต่พื้นดิน แต่ว่าทิวเขามันก็จะบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ยังอยู่นะครับ นี่ มันไม่เหมือนภาคใต้นะภาคใต้ก็จะเขียวกว่านี้นะครับถ้าหน้านี้นะ เพราะว่ามันเข้าเป็นหน้าฝน เขาไม่มีนะครับ3 ฤดูนะเขาไม่มีแน่ๆ ที่นู่นเขาก็จะ มีร้อนกับมีหน้าฝน ฝนจะตกชุกกว่า พื้นที่นะครับเขาจะอุดมสมบูรณ์มากกว่า เพราะว่า หน้าฝนก็จะเยอะนะครับ มีร้อนกับฝนเท่านั้นเองฝนก็ตกนาน หลายเดือนทีเดียว นะครับ จะไม่เหมือน แถวภาคอีสานแถวนี้มันจะเป็น3 ฤดูเนาะมีหน้าแล้งหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนนะครับ มันก็จะมีหน้าฝนก็จะแบบ 3-4 เดือนนะครับ ที่จะตกอยู่4 เดือน5 เดือนอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็มา หน้าหนาวอยู่ก็ประมาณ3 เดือน 3-4 เดือนก็จะประมาณกัน แล้งก็ 3-4 เดือน ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเจอฝนแน่นอน ที่เขาบอกพายุเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีมาเนี่ย ยังไม่เข้ามามีแต่ลมแรงบ้างอะไรบ้าง แต่ที่อื่นก็เจอมาเยอะนะครับมีลูกเห็บมั่งมีนู่นนี่นั่นมั่งนั้นเยอะแยะ นี่เนาะ สวยงามนะครับ เนี่ย สวยงามจริงๆ แต่ก่อนนี่โอ้ยนะครับ คนเยอะนะครับ ช่วงเป็นกระแสนะครับ พอกระแสเงียบเหงาไปก็เข้าสู่สภาวะปกติ เดิมๆนะครับ ก่อนมีเรื่องมีราวนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้พัฒนาแบบนี้เนาะ ตอนช่วงแรกๆนะครับ ตอนที่ยังไม่มีอะไร ก็อาจจะไม่ได้ปรับแต่งเติมอะไรมากมาย แต่ตอนนี้ ถามว่ามันเจริญขึ้นกว่า3 ปี 4 ปีที่แล้วไหม ก็เจริญขึ้นมานิดหน่อย นิดหน่อยเนาะ ก็เจริญขึ้นมาดูทำท่าจะดีทำท่าจะไปได้ สวยนะครับ แต่สรุปแล้วนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ก็ กลับมาเงียบลงอีกทีหนึ่ง อย่างน่าใจหาย นี่นะครับ เพราะอะไรนะครับ จิตใจไงนะครับ จิตใจของคนนะครับ คำว่าสามัคคีคำว่ารักใคร่กลมเกลียวกันนะครับ มันน้อยนะครับ มีเหมือนกันแต่น้อย ก็เลยให้เห็นนะครับว่ามันจะต้องเป็น สภาพแบบนี้ไปอีก ใช้เวลานานอยู่นะครับ นานมากๆ บางคนก็ทนไม่ไหวก็ต้อง ไปหาที่ทำมาหากินใหม่นะครับ ไปหาที่อยู่ใหม่ หาที่ทำมาหากินกันไปนะครับ แล้วแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปนะเพราะอยู่ไม่ได้ เนาะ มันไม่มีรายได้ก็ไม่มีใครหรอกที่จะอยู่ได้นะ ต้องดิ้นรนนะ ดูนะเตี้ยก็จะไปอย่างเดียวนะดูเตี้ย ถ้า เดินไปเรื่อยๆเขาก็เดินไม่หยุดเหมือนกัน นี่นะครับ FC สงัด สงบ เงียบมาก นี่นะครับ FC บรรยากาศ ให้เห็น นี่ภูเหล็กไฟนะครับที่เห็น <coughs> เป็นทิวเขาอยู่นี่นะครับเป็นภูเหล็กไฟ <coughs> ถามว่ายังเขียวชอุ่มไหมก็ยังเขียวอยู่เนาะ ถึงจะอยู่บนเขาไม่มีน้ำนะครับก็ยังเขียวอยู่ ต้องไปดูที่แก่งกอกนะครับน้ำก็ยังมีไหลอยู่เนาะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารแต่ตรงเนี้ยแหล่งต้นน้ำลำธารไม่มีทั้งปีเนาะ ไม่ได้ไหลเท่าไหร่ ครับ นี่นะครับ นี่เตี้ย ถ้าไม่ไปนะเขาก็จะกลับนะครับเตี้ย ถ้าเราไม่เดินตามเขานะเขาก็จะเดินกลับ เขาก็จะไม่ไปเพราะเราไม่ไป นี่นะครับ เวลาหน้าน้ำมานะครับ FC มันก็จะมีพัดพวก เศษไม้นะครับกิ่งไม้นะเศษวัชพืชต่างๆก็ไหลมารวมกันที่นี่เนาะนี่ เพราะตรงนี้มันเหมือนกับตัวกั้นไว้มันจะทำให้ น้ำตรงนี้ก็จะเยอะนะครับ แล้วจะแห้งช้าที่สุดเพราะว่า มันไม่ไหลไงมันจะกักน้ำไว้ไอ้ที่มันเกินมันก็จะไหลข้ามไปฝั่งนี้นะ ที่เกินก็จะไหลข้ามมาฝั่งนี้ แล้วมันจะกักเก็บน้ำไว้ ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าจะให้ดีมันต้องทำให้ดีหน่อย เพื่อกักเก็บน้ำใช้ไว้นานๆเนาะอันนี้มันจะซึมลงพื้นหมดนะครับเนี่ย โอ้นี่นะครับต้นไม้ครับต้นตะคบ สวยงามนี่นะครับหน้าบ้านลุง ดูบรรยากาศ เงียบนะครับเงียบทีเดียว ไม่มีอะไรนะครับในณวันนี้นะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า มีแต่ความเงียบสงบ เข้ามาแทนที่ ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นลาน เปิดตัวหรือเปิดผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะแถวนี้ แต่ปัจจุบันก็เงียบสงบมาก เขาก็ไปจัดที่จำปาดงนะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ